สวัสดีค่ะ สาวจันก็ตามรถบ้านนะคะ ตามรถบ้านไปเร็วไม่ได้ เดี๋ยวให้ดู <laughs> โอ้ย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 ไปเร็วไม่ได้ค่ะ ตามรถบ้านค่ะ ก็ใช้เวลาแล้ว ใช้เวลาเผื่อเวลาไว้แล้ว บางทีอ่ะมันก็พูดกลับหน้ากลับหลังนะ ภาษาอังกฤษภาษาไทยนี่ พูดไม่เป็นด้วยแหละ <laughs> โอ้ยนอบาทนี่ ฉันมาน่าจะไม่อยากจะตามหลังมันน่าต้องไปบ้านแม่นี่แหละ ใครจะไปเร็วสุดทีเนี้ย <laughs> เดี๋ยวดูนะ เออ ไปพร้อมกันนี่แหละ ว่าจะไปเลี้ยวซ้ายน่ะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงโค้งอีกแหละ รถบ้านนะคะ ให้ทายปัญหานะ ทายปัญหานะ รถสองคันนี้ อะไรใหญ่สุด อะไรใหญ่สุด <laughs> โอ้ยเนาะเอออะไรใหญ่สุด เฉลยก็ได้นะ คนขับน่ะใหญ่สุด <laughs> เพราะว่า <laughs> ใจใหญ่สุด เพราะว่าท่านต้องขับรถคันใหญ่แล้วก็ลากอีกคันหนึ่งเฮ้ย มีการชะลอ เขาปลอดภัยนะ ฝรั่งทำอะไรน่ะโอ้ยเมื่อคืนนี่นอนดึกว่ะ <laughs> นอนดึก เหมือนจอสไลด์ที่ฉายหนังนะ ดูเมื่อกี้อะรถคันนี้น่ะ จอสไลด์นั่นน่ะ เหมือนกับเขาฉายหนังเลย เป็นหนังกลางแปลงนะ <laughs> โอ้ย ร้อน ไป แซงดีกว่า ไม่รอละ โอ้ย บาย <laughs> ชมอยู่ <laughs> โอเค ถ้าอย่างเงี้ยเราแซงได้ค่ะ เพราะว่ารถเขาช้า <coughs> ไปเลยค่ะ เจนมาก็จะเลี้ยวทางนี้แหละ เสียงแหบ โอเค คนรอกาแฟกันได้นี่ รอกาแฟ น่าวันนี้ manager มาเร็วเว้ย เพราะว่าวันนี้มีออเดอร์ ไอ้นั่นไหม ออเดอร์ใหญ่วันนี้ ออเดอร์ใหญ่มาเยอะวันนี้ โอเค ถึงที่ทำงานแล้ว อ่ะฮะ เดี๋ยวปิดไปก่อน เอากลับมาหาสาวจันคือเก่า <laughs> กลับมาหาสาวจันคือเก่าค่ะ เออ มา นี่แหละ สาวจันก็อัด YouTube วันนี้นะ ก็เมื่อวานก็ขายของที่ Facebook เมื่อวานนะ ก็ทำงานเนาะ สาวจันชอบทำงาน ชอบทำงานหาเงินเนาะ เวลาเดี๋ยวสาวจันจะมาบอกกันการขายของใน YouTube เนาะว่าขายยังไงให้ได้เงินได้ทองอย่างที่สาวจันทำเนาะ เดี๋ยวจะบอก ตอนนี้ก็เราทำตัวร่าเริงไอการที่เราทำตัวร่าเริงน่ะ ใครๆก็อยากจะมาซื้อกับคนร่าเริงเนาะใครๆก็อยากจะมาซื้อกับคนที่สดใสคนที่มีความจริงใจนะคะ พอเสร็จแล้ววันนี้วันพุธของอเมริกาจันมาก็วันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็หยุดเนาะพรุ่งนี้ก็หยุด เมื่อคืนนี้ก็เต้นโอ้ยม่วน ม่วนเด้เมื่อคืนนี่ ก็จันมาก็จะพูด ให้ได้ถึง10 นาทีเนาะคลิปนี้นะ เพราะว่า <coughs> โอ้ยหาน้ำกินก่อนน้ำไม่มีกินแล้ว เพราะว่า เคยทำ10 นาทีแล้วจันมาก็มีโฆษณาเข้าแล้วเนาะถ้าพูดไม่ถึง10 นาทีก็ไม่มีโฆษณาคั่นเนาะ มันก็เป็นกฎของ YouTube น่ะ เพราะว่าโฆษณาเข้าแล้วนะจันมาโฆษณาเข้านานแล้ว รู้สึกว่าจันมาโฆษณาเข้าตอนที่จันมา กี่เดือนนะ4 เดือน5 เดือนมั้งจำได้อะคือไม่นานอะไม่นาน4 เดือน5 เดือนช่วงนั้นนะคะ จันมาก็ สบายตอนนี้น่ะ ไม่ได้ทำหวยแล้วจันมา เพราะว่า หวยเนี่ยมันไม่มีใคร ต้องเราเดินเรื่องเองเดินทางเองหวยน่ะเป็นแอดมินเองให้คนอื่นเป็นแอดมิน เขาก็ ยังไงล่ะ การที่เราจ่ายให้เขาจ่ายมากก็ว่าน้อยนะจ่ายน้อยก็ยิ่งว่าน้อยนะเขาไม่รู้ว่าเรา มีรายได้แค่ไหนของ YouTube ที่ให้เรามาเนาะนั่นแหละค่ะ ยันมาก็ปัดกวาดรถ <laughs> ปัดกวาดรถนี่ ไม่อยากให้รถเปื้อนไหมอยากให้รถดูดีตลอด ก็เหมือนกันในใส่เราแหละทำอะไรก็ทำให้ดี นะคะนั่นแหละค่ะทำอะไรก็ทำให้ดีทีนี้ จันมาก็คุยได้อีก15 นาทีนะ คุยได้อีก15 นาที อย่าเพิ่งแปลกใจว่าทำไมชอบ อันเนี้ย <laughs> มีครบเซตเลยนะมีทั้งเสื้อด้วยมีทั้งเสื้อแล้วก็มีทั้งกระเป๋า <laughs> มีทั้งกระเป๋าด้วย ก็เป็นอะไรที่แบบมาเล่นๆน่ะวันนี้ชีวิตสาวจันชีวิตสาวจันมาเล่นๆมาเล่นๆเพราะว่ายังไงก็ต้องแบบเอาคลิปลง YouTube ให้ได้ ไม่อยากให้ขาดไม่อยากให้ขาดนะคะถ้าขาดแล้วเดี๋ยวจะไม่ติดปฏิดต่อคนดูก็หายนะจันมาคนดูหายอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงไหนรู้ไหมช่วงที่จันมาขายของที่ Facebook ขายมาร์คทองคำ คนหายเลยช่วงนั้นน่ะแล้วก็ หาย ที่ว่าไม่มีหวยลงด้วยจนมาเลิกทำหวยเสร็จแล้วก็คนหายเสร็จแล้วก็ อย่าท้อใจนะเพื่อนๆอย่าท้อใจนะคะคือไปต่ออีกค่ะลงคลิปไปต่อ1 2 3คลิปต่อวันก็ว่าไปเมื่อก่อนจะมาลง10คลิปนะ ลง10คลิปต่อวันเลยเมื่อก่อนน่ะ ก็สะสมเงินไปนะคะนั่นแหละ จะมาก็ขอฝากให้เพื่อนๆสู้ต่อไปสู้แบบไม่ต้องสู้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องสู้แบบ อะไรอะสู้แบบสนุกอะเออ สู้แบบสนุกอะ สู้แบบไม่หวังน่ะ อัดคลิปลงไปเรื่อยๆทำใจสบายๆไปเรื่อยๆนะเออ มันจะได้แบบ มันจะได้ทำต่อไป มันจะได้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรจะได้ไม่เก็บกด เออ จะพูดภาษาอังกฤษก็ ยังไงดู จะได้ไม่เก็บกดเนาะนั่นแหละค่ะจะมาก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆต่อไปเนาะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเพื่อนเล่น YouTube กันนี่แหละไปเรื่อยๆเลยลงไปเรื่อยๆพูดคุยกัน เพราะว่ายังไงเราก็ไม่เจอตัวตนกันอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวตนกันยังไงนะเราก็เจอกันใน Facebook นี่แหละนะคะ เพื่อนทุกคนน่ะจันมาก็รักหมดทุกคนแหละ รักศรัทธานับถือกันหมดทุกคนไม่ว่าพี่ไม่ว่าน้องเนาะยังไงจันมาก็ไปก่อนเด้อบัดท่านี่น่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย